สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม Overwatch ดูว่าดูมากเกินไปผม วันนี้จะมาอัปเดตตัวใหม่ที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ทดลองครับผมนะ ยังไม่มาในเซิร์ฟเวอร์จริงเลยผมนะ คือตัวละคร ECHO ครับผมนะ หลายคนน่าจะรอตัวละครนี้มานาน ถ้าเกิดว่าคอยติดตามดูพวก movie Overwatch บ่อยๆผมนะ ว่าคุณเธอจะทำอะไรได้บ้างครับผมนะปรากฏว่า โอ พี ทำไมกูเข้าไม่ได้เนี่ยฮะ Practice เลยต้องรอโหลดอีกแล้ว what the fuck man โอเคมาอืม มาดูกันเลยผมนะว่าคุณเธอจะเป็นประมาณไหน นี่ครับผมนะตัวใหม่ ECHO เย่หน้าตานี่จิ้มลิ้มใช้ได้ผมนะ เป็นตัวละครสาย damage ด้วยครับผมนะ คุณเธอนี่สายบู๊มาค่อนข้างจะแรงใช้ได้ผมนะ skill คุณเธอมีอะไรบ้าง ถ้ายิงธรรมดาคือยิงกระสุนสามนัดในครั้งเดียวออกไปเป็น pattern ครับผมนะ ก็กดเมาส์ซ้ายยิงเป็นสามนัดปิ้ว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  ถ้า ulti ของคุณเธอคือสามารถที่จะลอกเลียนแบบตัวละครฝั่งศัตรูได้ครับผมนะ แล้วเมื่อลอกเลียนอยู่ศัตรูไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวละครตอนที่เราลอกเลียนอยู่ได้ผมนะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราลอกเลียนแล้วฆ่ามันได้ มันไม่สามารถเปลี่ยนตัวละครได้ ต้องเป็นตัวละครนั้น จนกว่าเราจะหมดเวลาที่เราลอกเลียนแบบมัน อันนี้น่าสนใจมากเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะผมนะ กดคลิกขวาก็คือท่าระเบิด อืม มันจะไปติดตัวศัตรูแล้วก็ระเบิดเมื่อเวลาผ่านไปสักพักครับผมนะ อันนี้คล้ายๆกับไอโซเยอร์ อ่า กดคลิกขวาแล้วมีระเบิด อ่า กด L shift สามารถที่จะบินได้ครับผมนะ และบินเร็วด้วย และบินได้ตามใจต้องการในเวลาสั้นๆครับผมนะ กด E สามารถที่จะยิงแสงเลเซอร์ค้างไว้ได้ครับผมนะ ในเวลาไม่กี่วิ แล้วก็จะสร้าง damage ได้สูงเมื่อศัตรูมีเลือดต่ำกว่าครึ่งหนึ่งครับผมนะ ก็คือถ้าเกิดศัตรูเลือดมากกว่าครึ่งหนึ่ง damage ไม่ค่อยมี ถ้าต่ำปุ๊บนี่คือแรงมากครับผมนะ กด spacebar สามารถที่จะ glide อืมทำให้สามารถที่จะล่อนลงช้าๆคล้ายๆเมอร์ซี่ได้ แต่เท่าที่ลองมันไม่ได้ช้าเท่าเมอร์ซี่ ถึงมันจะลดเวลาลงพื้นแต่ว่าก็ค่อนข้างเร็วอยู่ แต่ก็สามารถลดเวลาลงพื้นได้ตอนบินครับผมนะ โอเคงั้นเราก็มาลองเล่นกันเลยผมนะ ECHO emote หน่อย อืมเน่ ตัวคุณเธอที่แบบโหอลังการอยู่เนี่ยทำเล่นไปงออ่ามาลองยิงธรรมดาผมนะ ปิ้ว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 นี่ครับผมนะ มีกระสุนสิบห้านัด ยิงไปได้สิบห้าครั้ง แต่ว่าแต่ละครั้งจะยิงสามนัดเห็นไหมมันจะมีรอยเป็นสามนัดอยู่ คือแต่ว่าแรงนะ ดี พี เอส เนี่ย ยิงหัวโดนเต็มๆนี่คือแรงมากผมนะ ตายอย่างไว อ่า เมื่อกดคลิกขวาก็จะเป็นท่านี้ผมนะ ปั๊บ ระเบิดตู้มหูที่เดียวตายเลยเหรอ เอาจริงดิวู้ ถ้าเกิดโดนท่าคลิกขวาทุกอันนี่คือทีเดียวตายเหรอ เฮ้ย แรงอยู่นะ ทำเล่นไป โอเค ต่อไปก็ท่ายิงแสงเลเซอร์กด E ผมนะปอ ง ค่อนข้างจะ เบาอยู่ใช่ไหมถ้ามันแรงดูจะแรงได้กว่านี้เพราะว่าเลือดศัตรูมันยังมากกว่าครึ่งหนึ่งต้องรอให้เลือดศัตรูต่ำกว่าครึ่งหนึ่งอ่าทีนี้ใช้แสงเลเซอร์ปุ้ม เลือดก็จะลดเร็วขึ้นอย่างได้ชัดกับผมนะต้องใช้ท่านี้ตอนที่ตีศัตรูไปแล้วลดเหลือครึ่งหนึ่งค่อยใช้ท่าเลเซอร์ปิดบัญชีอ่ากด L shift คือบินครับผมนะปุ้ง
Executing flight maneuvers.
สามารถบินได้อิสระเลยผมนะแล้วกด Space Bar ค้างไว้เพื่อล่อนลงแอบล่อนลงแบบ slow slow ได้อยู่ครับผมนะโอเคโดยรวมแล้วท่าโจมตีประมาณนั้นมาถึงท่า ulti ครับผมนะท่า ulti copy ตัวละครนะผมนะเมื่อกดปุ๊บปึ๊บ
Adaptive circuits engaged.
สามารถ copy เป็นตัวละครของฝั่งตรงข้ามได้ครับผมนะง้อกด emote ได้ป่ะตอนนี้เอาไม่ได้แล้วเวรกรรม Hello <laughs> คือตัวเราแต่ว่าตัวเราจะเป็นสีฟ้าซึ่งศัตรูจะมองเห็นได้ชัดมากครับผมนะเป็นตัวอะไร เวลาจำกัดค่อนข้างที่จะนานอยู่นะ อืม
Personality duplication.
ค่อนข้างอยู่ได้นานอยู่ ผมลองเปลี่ยนเป็นตัวถึกๆบ้างเปลี่ยนได้หมดนะตัวละครจะเป็นตัวไหนก็ได้เราเปลี่ยนได้หมดเลยแต่ผมขอเก็บเวลแป๊บจ้าไปลองยิงใส่ตัวละครจริงดีกว่า ปั๊บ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 โอเคเหลือครึ่งนึงแล้วก็อืมจะลดเร็วมากครับผมนะเย่ ถ้าเกิดใส่ท่าคลิกขวาใส่โรดด็อก damage จะประมาณไหนโดนเต็มเต็ม อืม damage จริงมันจะประมาณนี้ผมนะ ถ้าใส่พวกตัวปลอกๆจะประมาณไหนขอใส่ใส่ใส่ฟาร่าดิ อ่ะ โดนเต็มเต็มตู้อู้
Update, target destroyed.
คือถ้าเกิดท่าคลิกขวาโดนเต็มเต็มทุกดอกนี่คือมีสิทธิ์ตายในครั้งเดียวเนี่ย เออแรงนะท่าคลิกขวา ถ้าโดนทุกดอกนี่คือทีเดียวตายเลยนะ
In case you were wondering,
บ้าแล้วมันจะแรงเกินถ้ายิงธรรมดาประมาณไหนยิงตัว
confirm.
ยิงตัวก็จะตายประมาณนี้มันก็ยังแรงอยู่ดีนะยิงหัว ยิงตายไวขึ้นไปอีก ยิงตัวบวกเลเซอร์
Focus my target.
ก็จะเร็วขึ้นไปอีกผมนะโอเคมาลองก๊อป แล้วตอนที่เราก๊อปตัวละครเราสามารถได้ความสามารถของมันมาใช้เลยนะเออได้ skill มาใช้ผมนะใช้อะไรก็ได้ move back
You ought to learn quickly if you want to keep up.
เย่
Justice reigns from above.
เออแล้วเสียง
Personality, Echo Online.
เสียงมันจะเป็นเหมือนเดิมตอนใช้ท่าใช้อะไรของศัตรูก็จะพูดด้วยเสียงตัวเองครับผมนะเราเอาตัวผู้มาดิจะทำเสียงยังไง ไลฮาร์ด <laughs> ตอนคุณเธอก๊อปก็จะออก คำพูดชื่อ skill ที่ตัวเองก๊อปมาแต่ว่าเป็นเสียงของตัวเอง ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างละเอียดพิถีพิถันมากเลยเนี่ย <laughs> คือแปลว่าจะมีเสียงพากย์ต่างกันไปทุกตัวที่คุณเธอก๊อปมาผมเนี่ยเป็นเสียงคุณเธอผมจะลองไลฮาร์ดดู ว่าเสียงไลฮาร์ดประมาณไหน
Down.
มันจะเท่หรือมันจะยังไง
Being activated.
เรียบร้อยมาก๊อปไลฮาร์ด อืม
Adaptive circuits engaged.
ลอยเฮิร์ด แฮมอนดัง นี่ไงแฮมอนดัง
Reversing personality.
มันก็แอบมีเสียงของไลฮาร์ดอยู่นะแต่ว่าก็มีเสียงคุณเธอด้วยแฮมอนดัง <laughs> เราเสียงตัวโหดๆจังแรดไหมให้คุณเธอเรียนเสียงจังแรดเดี๋ยว <laughs> มาก๊อปจังแรด
Adaptive circuits engaged. Junkrat. Perfect. The hunter lays a trap for her prey.
เน่ฮันเตอร์เลยเดอะแทรปฟอร์ดเปร <laughs> เน่ไฟดาว คือคุณเธอเรียนเสียงตัวละครที่คุณเธอก๊อปด้วยเป็นอะไรที่ผมชอบมากนะแปลว่าคุณเธอต้องพากหลายบทมาก <laughs> นักพากเสียงตัวละครตัวนี้ต้องพากหลายบทมากต้องพากทุก skill ของทุกตัว <laughs> ผมจะดูว่าถ้าก๊อปปี้คุณเธอจะพลิกแพลงแค่ไหนดูอือหือ skin อะไรนี่ยังไม่มีนะรู้สึกจะมีแค่ skin หลักของเธอคืออันนี้ครับผมเนี่ย ไม่แน่ skin เธออาจจะสวยก็ได้เรายังไม่รู้ มาลองดูกันมา ว่าไปลองเล่นดูแล้วมันจะโหดอย่างที่คิดไหม แต่คุณเธอ damage อะไรผมบอกไปถ้าเกิดท่าคลิกขวาโดนทีเดียวแล้วตายเลยนี่คือแบบ คือถ้าโดนเต็มๆทุกดอกนะเพราะว่ามันปล่อยหลายครั้งมากไง ต้องให้ปล่อยโดนเต็มๆทุกดอก
Good to be back.
ถ้าโดนครบทุกดอกนี่คือหนักมาก มาบินข้ามไปเลยบลูปิ้ว แน่ อึ๊บล่อนลงโอเค พร้อมเลยเหรออ้าวไม่มาดูตัวคนเดียวไม่เป็นปัญหา บินขึ้นไปแล้วบินได้สูงมากผมนะ อู้ สูงแบบสุดแมปเลยยังได้ เพื่อนมากันยังเนี่ย ซาเลียอยู่นี่แต่ละคนส้มอยู่โอเค มาลองดู โฟ มาแล้ว โดนเต็มๆอืมน่าโดนตัวแทงหรือแบบไม่ตาย โอ้โหโหเดี๋ยวดิเฮ้ยตายอย่างไวแต่คุณเธอปลอบปะเนี่ยแล้วตัวฮิวตัวไปไหนฟะ เมื่อกี้น่าจะยิงท่าคลิกขวาไปโดนตัวแทงมันเลยไม่ตายทีเดียว แม่งมาเนี่ย มากันอย่างไวเลยแค่เดียว เนี่ยแต่ว่ามันโดนเออมันโดนหมดทุกอันนี่ยากอยู่ อันนี้เลือดมันเหลือมากกว่าครึ่งหนึ่งไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ บิน มาอยู่ดีก็ได้ปึ๊บโอเค อุ๊บอืมโดนไม่ง่ายเท่าไหร่อืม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 เลเซอร์ เลเซอร์ไว้เป็นท่าจบได้ดีผมนะเลือดต่ำกว่าครึ่งปุ๊บยิงเลเซอร์ทันที ไปไหนหมดอะอึ๊บ เนี่ยมันมันโดนเต็มเต็มหมดยากไง เฮ้ยเลเซอร์ต่ำกว่าครึ่งหนึ่งแล้วตายสวยโอเคผมได้ท่าก๊อปปี้แล้ว บินขึ้นมาก่อน รถด็อกมาเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน อืมโดนเต็มๆเฮ้ยเดี๋ยวเนาะมันมีอีกตัวหนึ่งมาเดี๋ยวบินหนีโอ้โหโอ้ย ชอบโดนลุม ไหนผมลองใช้ท่าก๊อปปี้หน่อย ดูเซเยอร์แม่งยิงปิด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 ตาย เฮ้ยไวจังวะเราจะแพ้เลยเนี่ยใจเย็น มา อืมลูซิโอทำไร เรียบร้อยตาย ต้องฝึกเล่นสักแป๊บหนึ่งผมนะถึงจะคล่องโอ้ ก๊อปปี้อานะนี่อืมหลับปลาใส่ skill ของอานะด้วย แล้วก็เหมือนการ ulti จะชาร์จเร็วขึ้นนะตอนอยู่ล่างนี้เห็นไหม ulti ขึ้นรัวๆเลย เออผมนี่ใช้ ulti ของตัวที่ก๊อปมาได้ด้วยเออตอนที่เราก๊อปปี้มาจะได้ ulti ฝั่งตรงข้ามอย่างรวดเร็ว โอเค อะไรเรายิงอืม ตูม อยู่ไหนฟ้าโอ้ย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 เดี๋ยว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 อืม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 ยิงสามโอ้ ตายหมดสวยโอเค มา คลิกขวายิง ตูม ตายหมด ได้อยู่นะ ดี พี เอส ตัวแรงอยู่นะอะไรอะไรมาไหมอืมเอากดใช้ท่านี้ทำไมท่านี้อืม ยิงเข้าไปโอเค โรดด็อกมา เหลือครึ่งหนึ่งแล้วเลเซอร์วิ่มแน่พอเหลือครึ่งหนึ่งปั๊บเลเซอร์ยิงอย่างง่ายเลย แต่ก็ใช่อย่างที่คิดกับผมนะถ้าคลิกขวามันไม่ได้ใช้ง่ายที่คิด ถ้าศัตรูไม่ยืนนิ่งๆให้โดนนี่น้อยครั้งจะโดนทุกดอกแล้วตายทันที อืมบินหนีดีกว่าโอ้ยไปก่อนเย้ กลับมาตรงนี้ โอ้โหมากันเยอะ สวยรถด็อกอันตีจัดการได้ บินขึ้นมาดัก มา อ้าวโอเคลอยตามไปก่อนอ้าวเฮ้ยตัวอะไรมา รถด็อกมาทำไมอืม ตายดีครับ ถ้าระเบิดนี่ยิงใส่พื้นก็น่าจะโดนด้วยมันรู้สึก เออยิงดักไว้ตรงพื้นเงี้ยแล้วก็โดนทุกคนอะไรอย่างงี้ ลองดูดิ มากันพึบเลยใช่ไหม มันไปทางนู้นกันเหรอ อยู่นู้นกันระวัง โอ้ยไปแล้วอี เคมากันเยอะเลย ปิ้ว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 เลเซอร์อุ้ย โอเคก๊อปซาเลียมันไส้อืม ก๊อปซาเลียผมนะแล้วก็ยิง อืม แต่ต้องเก็บให้ทันด้วยมั้งถ้าเกิดเก็บ skill ไม่ทันก็ยัง ulti ไม่ได้ ulti จะเพิ่มเร็วขึ้นแต่ว่าก็ใช่ว่าจะได้ใช้ ulti เนี่ยรอบนี้ผมไม่ได้ใช้ ulti เลย อืม เลเซอร์สวย คาได้รัวๆผมนะ อืมต่ำกว่าครึ่งนึงเหรอเฮ้ย ไม่รอดครับผมนะ
Lifting off.
มีใครจะมานั่นๆมาทำไมมาทำไม ปึ๊บ ยิงดักไว้ฮึบ เลเซอร์ต่อครึ่งหนึ่งแล้วอืมแต่มันมีโล่มันมี ulti เพี้ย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 เต็มเต็มหน้า ตบซะนี่เจอหมัดเจอหมัด ของแขนผมผอมหน่อย เจ้าไปคุณเธอนี่ผอมมากแขนอะไรแบบอืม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 อะไรอะไรอะไรโอ้ก๊อปปี้โทบิออนแล้วเลือดก็รู้สึกจะรีด้วยนะตอนที่เปลี่ยนร่างเป็นชาวบ้านเขาเลือดก็จะรีเพิ่มขึ้นด้วย โมเตนคอตุก็มีตุก็มี <laughs> ตุก็มีครับอย่าครับ นี่แน่ โทบิยอนแต่พอเราหายแล้วหายแล้วป้อมก็ยังอยู่เหรอเว้ยวอต โอเคหายไปแล้วเราเปลี่ยนกลับมาแต่ป้อมก็ยังอยู่อีกแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ ความสามารถของตัวที่เราก๊อปมาก็มีได้แล้ว มันน่าจะพลิกแพลงได้หลายอย่างมากเลยเนี่ย ตัวนี้ นี่เสียงคนวิ่ง เลซ่าเรียบร้อย บิน เพื่อนโดนฮุกไปแล้วผมซุ่มอยู่ตรงนี้ก่อนโอ้ยชิด โอ้มาเพียบอืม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 ตายเลเซอร์ อะไรอะไรโอ้ยชิบหายดอแม่งยิงตัว แม่งเอา ulti อัดเข้าหน้าผมผมว่าตายสิวะแต่ผมว่าเล่นหนุกดีนะถ้าผมเล่นคอนเดี๋ยวดูดูแม่งยิงดูแม่งยิง <laughs> รีบพุ่งเข้าไปแล้วทุกคนไปป้องกันทุกคนตายหมดเลยเหรอวะโอ้โหแม่ม แต่ก็โอเคผมนะนั่นคือการลองตัวใหม่ ECHO ครับผมนะ ก็ถ้าเล่นคล่องนี่คงจะสนุกน่าดูไอการความสามารถในการที่จะก๊อปปี้ชาวบ้านได้เนี่ย บางครั้งอาจจะพลิกแพลงเกมได้นะถ้าก๊อปตัวถูกใช้ในสถานการณ์ที่ถูกแล้วก็ นี่ผมนะเปลี่ยนไปโทบิยอนอืมอืมอืมปิ้ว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  <laughs> โมเตนคอโดนเต็มเต็ม อันนี้คือลืมปล่อยป้อมด้วย <laughs> โอเคนั่นคือการลอง ECHO ผมนะใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานใครอยากดูเกม Overwatch อีกก็ลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีก็ขอไปก่อน Goodbye หมอย Good night
เฮ้ยพวกนาย รู้อะไรไหม ตอนนี้ Bankgarmo เปลี่ยนไปไลฟ์ที่เพจ Facebook แล้วนะ ถ้าใครที่อยากจะติดตามการเล่นเกมแบบสดๆ แล้วก็ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตาม Facebook Page slash Bankgarmo Game caster กันได้แล้ว รีบมากันซะนะ ถ้าใครไม่มาแล้วก็ ฉันจะไปตามหลอกหลอนถึงบ้านเลยรู้เปล่า ดังนั้นรีบมาซะนะ รับรองว่าความหวังมีอยู่เยอะมากเลยที่โน่นน่ะอ่า